อไปด้วย
เฮ้ยอย่าอยู่อยู่ในห้องนั้นเร็วเดี๋ยวผีมาเดี๋ยวผีมันล่าเดี๋ยวผีมันล่า
ใครมี
เดี๋ยวผ่ามันลี่ไง
ใครมี spirit box ไหม
รู้ไหมรู้ไหมผีกลัวอะไร
ผีกลัวอะไรงงเออ
ไหนไหนเบลถืออะไรมาเลื่อนเมาส์เอ้ยเลื่อนเลื่อนเมาส์ให้พี่ดูหน่อยดิ
รูดเมาส์
อะไรวะน่ะ มันถืออากาศมา
อ๋อเอาแค่ไฟฉายมาแน่ เออแบบแบบบอกมือ
สภาพ
เยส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 
แต่กูจะอยู่เฉย
ม่วงๆน่ะ เออแล้วก็ กดคลิกขวา มันจะเรืองแสงใช่ปะ แต่ถ้าเราแบบไปจี้ตามกำแพงตามประตูอย่างเงี้ย มันจะมีสีเขียวๆขึ้นอ่ะ อันนั้นคือ fingerprint ถ้าเจอก็คือตะโกนเลย
อือฮึ
ตะโกน fingerprint ตะโกนแบบเนี้ย
โอเค
ๆเฮ้ยใครปิดประตู
Where are you?
พี่เอง
พี่มันปิดประตูพี่
ไม่ไม่พี่เป็นคนปิดเอง
ทำไมพี่ให้น้องอยู่ในบ้านเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกลับมากลับมาทุกคนกลับมาเราเจอเจอแล้วเจอตัวผีแล้ว กลับมาเลยขึ้นรถเลย โอ้ยน่ากลัวว่ะแม่งเดินผ่านกล้องกันนี่ก็ผี
แบบแบบแบบ
กลับไป
ไม่เอา ไม่ไป
ไม่ไม่ไม่เป็นไรหนูค่าสติเยอะทุกคนเลยเห็นไหมเนี่ย กลับไปเปลี่ยนไฟพี่จะให้ดู ghost orb ไง เพื่อนหนูจะได้เห็น
ก็เจอแล้ว ก็เจอตัวเราไม่ใช่หรอ
จะได้เห็นไงเขาน่าจะได้ช่วยกันดู
หนูรู้เป็นยังไง
ก็เบลไม่รู้ไง ให้เบลดู
เบลรู้
เบลไม่รู
เบลถ้ากดถ้ามันมีกดออฟมันจะมีขาวๆฟองๆขึ้นในจอ
้ ไม่มันมัน
อ่าอ่าอ่า
แค่เนี้ย
มันทฤษฎีมันไม่เห็นเว้ย
ไหนใครใครใคร
ต้องต้องภาคปฏิบัติไปเราไม่ปิดไฟ
กลัว
เบลมันไม่มีอะไร
ไป น้
ปิดไฟ
การกระทำ ไฟมันไม่ได้เปิดอยู่แล้วนี่
ไปปิดคันเอาก็ได้ไป ปิดสวิตช์ไฟเลย
ไฟไฟไม่ได้เปิดอยู่แล้ว
เปิด มันเปิดอยู่
เบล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 ไปไหนเบล
ำ
<chuckles>